เราก็มีหลักธรรม เป็น ที่พึ่งที่อาศัยนะเมื่อพระพุทธเจ้าดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว ก็ไม่มีได้เห็นหน้าเห็นตา แต่ก็ มีตัวแทนก็คือหลักธรรมนี่ที่พระพุทธเจ้าก่อนปรินิพพานได้บอกไว้อย่างนั้น นะเมื่อเราปรินิพพานไปแล้ว ก็ให้มีหลักพระธรรมคำสอนเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้านะแต่ละยุคแต่สมัยก็ ไปอ่านไปเรียนแล้วก็ปฏิบัติสืบสืบทอดกันมานะรักษาไว้อายุ ของพระพุทธศาสนา นะ ก็บางคนก็อ่านแล้วก็เข้าใจ บางคนอ่านแล้วก็เข้าใจตามแต่ละคนนะ ที่จะเข้าใจนะ เมื่ออ่านแล้วเราก็มานั่งปฏิบัติ นะรักษาได้ไหมทำได้ไหมนี่ตัวนี้สำคัญ ถ้าทำได้ ก็จะปลอดภัยนะก็จะได้รักษาศาสนาไว้ นะหลักธรรมคำสอน ก็จะอยู่ต่อนะจะไม่เปลี่ยนแปลงนะจะไม่ย่นย่อย่อนยานนะ จะไม่เปลี่ยนแปลงนะเราก็จะไม่เปลี่ยนใหม่ นะ เพราะว่าคำสอนพระพุทธเจ้า เป็นอากาลิโกนะอยู่ได้ตลอด ไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนถ้ามนุษย์ อากาลิโกถูกไหมครูบาหมู นะ ภาษาบาลีก็ว่าอากาลิโก คำสอนพระพุทธเจ้านี่ คือของจริง ไม่มีวันเปลี่ยนได้ นะที่ไม่เปลี่ยนก็เพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆมนุษย์สัตว์ทั้งหลาย มีความเกิดความแก่ความตายเป็นสิ่งที่ จริงอันนี้คืออากาลิโกเป็นของที่เปลี่ยนไม่ได้นะพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ คำว่าอากาลิโก คนเราแก่ทุกคนก็แก่อันนี้คือคำสอน เห็นไหม ความตายก็เที่ยงนี่พระพุทธเจ้าก็บอกนี่คืออากาลิโก นะ แต่ต่อไปอาจจะมี หุ่นยนต์นะสร้างหุ่นยนต์นะสมัยนี้ก็ เอ ไอ หุ่นยนต์นี่นะบางที เอ ไอ ก็สอนธรรมะ นะบางคนฟังไม่รู้ว่า เอ ไอ สอนหรือว่าคนสอนนะ แต่เราก็รักษาไว้คำสอนพระพุทธเจ้านะ เราใช้คนพูดนะ ใจร่างกายใช้การฝึกฝนประพฤติปฏิบัติ นี่การสืบทอดอายุศาสนานะรักษาไว้ นะ คำสอนพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องแน่ นะ คนเรายึดติด นะอุปทานขันธ์ทั้งห้านะคนเราส่วนมาก ไม่เคยรู้จักตัวจริงของตัวเอง นะ ได้แต่ รู้ว่านี่เรา แต่ไม่รู้จักว่า เราก็ร่างกายนี้ก็ต้อง เสื่อมแก่ชราและก็ตาย ก็ไม่ใช่เรานะ แล้วก็ใจ ที่มันอยู่ในกายเนี่ย มันก็ยังเป็นเราอยู่นะก็เรียกว่าใจก็ยังไม่รู้จักเลยว่า ใจนี้มันเป็นอย่างไรนะ ก็เลยก็เรียกว่า ใจก็อุปทานยึด นะใจก็ยังไม่รู้ว่าตัวตัวใจเองเนี่ย มันเป็นมาอย่างไรนะ ถ้าไม่ได้ เรียนหลักธรรมและนำมาพิจารณานำมา มาพิจารณาหาความจริงนะ พระพุทธเจ้าบอกว่า ใจนี้ก็ไม่ใช่เป็นเรา นะ แต่ถ้าใจนี้เป็นเรา พอเราสังขารนี่แก่ชรา หมดอายุของสังขาร จิตมันก็จะยึดว่า มันเป็นตัวนาย นายก พอเป็น จิตยึดนายกมันก็จะอยู่กับ กับสิ่งที่มันผูกพันตอนนี้นะที่เขาเรียก มีอะไรเป็นสิ่งที่ผูกพัน บางคนก็ยึดสมบัติเข้าของ นะบางคนก็จิตนี้ก็ยึด คนรักยึดคน สิ่งของพ่อแม่ ลูกสามีภรรยา ทรัพย์สินเงินทอง นี่คือคำว่าจิตยังไม่เข้าใจว่าตัวเองนี่เป็นใคร นะมันยึดเข้าไปในนู่นนะแม้แต่กายสังขารมันหมดแล้วมันก็ยังเป็นจิต ที่เป็นชื่อเป็นนามเป็นตัวเป็นตน นั่น แต่พระพุทธเจ้าว่ามันไม่ใช่ถ้าคนที่ยัง จิตยังยึดอยู่อย่างนี้ก็ก็ ตายไปก็ยังเป็น จิตวิญญาณที่เป็นตัวเป็นตนใน นาม ของจิต ก็เลยหยุดอยู่ที่วนเวียนอยู่ที่ บ้านที่เรือน เพราะ เขาเป็นวิญญาณ เขายึดแล้ว นะแม้แต่เป็นคนก็ยึด ตอนที่ยังเป็นคนเนี่ย มันยึด ความรัก ความผูกพันเข้าของนะลูกหลานนี่นะบรรพบุรุษทั้งหลาย เห็นไหมอันนี้ถ้าเราสอนตามพระพุทธเจ้าเราก็นั่งดูถ้าเราตายแล้วถ้าเรายึดจิต จิตเราก็ต้องไปผูกพันธนาการไว้กับสิ่งของนะบางทีเราตายแล้วนี่ ลูกมันลืมเราไปแล้ว แม้แต่ยังไม่ตายบางทีมันก็ลืมเราแล้วเห็นไหม มันนึกถึงเราตอนไหนก็ไม่รู้นะ บางทีคนเราห่วงลูกนะแก่ชราเราตายแล้วเราก็ยังห่วงอยู่เพราะจิตมัน มันนึกถึงอยู่นั่นนะนะลูกไปไหนก็ นึกถึงละ นะลูกมันไม่ได้นึกถึงเรา ถ้านะหรือบางคน นึกถึงอะไรอ่ะ ข้าวของสมบัตินะห่วงนักห่วงหนา ห่วงลูกห่วงหลาน ห่วงห่วงทรัพย์สิน ข้าวของเงินทอง ขนาดตายไปแล้วนะ นั่นเป็นผีอยู่ในป่าช้าก็กลับบ้านกลับเรือน ไปก็เขาไม่เห็นเรา อันนี้จิตมันยึดเป็นวิญญาณนะไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนถ้าเราเคย ฟังคำสอนพระพุทธเจ้าและทีนี้เราจะหาจิต ว่าเราเป็นใคร แต่ตอนที่เราเป็นอยู่นี่เราก็ไม่ใช่ว่าพอรู้ธรรมะแล้วเราจะทิ้งลูกทิ้ง หน้าที่นะ ทิ้ง การทำงานก็ไม่ใช่นะแต่เราก็ต้องทำงานอยู่ ให้เราเข้าใจ แล้วก็ทำหน้าที่คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ดูแลลูกไปคนเป็นลูกก็ดูแลพ่อแม่ไป ตอนเป็นคนนะอย่าไปดื้ออย่าไป อะไรอ่ะพ่อแม่สอนก็ไม่ฟังนะมันก็จะเป็น บาปเป็นกรรมเป็นความ เกลียดชังไม่รักกันนะเกิดมาแล้วก็ให้รักกันแต่ให้รู้จักว่า เราชาตินี้อยู่นี่ รักกันให้สิ่งดีๆนะ ถามคนนั้นเป็นยังไงบ้างนะไม่ใช่พอพอเรียนธรรมะรู้แล้วก็จะทิ้งทุกอย่างไปไม่สนใจลูกไม่สนใจพ่อแม่ อันนั้นก็เรียกว่าก็ไม่เข้าใจต้องแท้อีกนะต้องพูดสองด้าน บางคนพอ บวชแล้วเรียนแล้วทิ้งพ่อทิ้งแม่ทิ้งลูกนะไม่สนใจมันจะไปอยู่อย่างไรนะ มันจะไปเป็นอย่างไรไม่เคยถามหานะ เห็นไหมธรรมะเขาสอนให้คนเป็นคนดีนะแต่เราไม่เข้าใจ เพราะว่าถ้าบวชแล้วทิ้งให้หมดนะ ต้องทิ้งให้เป็นนะ มันก็บอก คนทิ้ง เข้าใจแต่ก็ทำหน้าที่ อยู่ นะแต่คนที่ไม่เคยมาประพฤติปฏิบัติวางใจเข้าใจธรรมะได้เนี่ย มันเขาไม่เข้าใจกันไหม เห็นไหม หมายถึงเขาสอนลงมาที่ใจ ให้ใจที่บอกปล่อยวางแต่ไม่ใช่ให้ทิ้งนะ คำว่าปล่อยวางไม่ใช่ให้ทิ้ง ปล่อยวางเมื่อวันหนึ่งเราตายจาก จากโลกนี้ไปเราจะได้ไป ได้ไปที่สบายที่สบายนะแต่ตอนเป็นคนนี่เราก็ต้อง สอนลูกสอนหลานสอนกัลยาณมิตรสอนผู้ใฝ่ธรรม ให้มีสติ คิดให้เป็นนะ ไม่ใช่ว่า คิดไม่เป็น นะเห็นไหมมันอยู่สองสอง มันบางคนพูดสองครั้ง นะบางคนฟังครั้งเดียวก็ไม่เข้าใจนะ ธรรมะสอนให้คนเป็นคนดีทั้งภายนอกทั้งโลก และทั้งใจ ใจมันปล่อยวาง แต่ไม่ได้ทิ้งขว้างนะ ถ้าเราปล่อยวางแต่ทิ้งขว้างทุกอย่าง มันก็จะ เป็นหนี้เป็นบาปเป็นกรรมนะ เราก็เลยต้อง ให้มีปัญญาเห็นไหม ปัญญามันเกิดขึ้นแล้วที่ใจ แต่คนไม่มีปัญญา มองให้มันมันไม่ได้อย่างที่ เขาสอนนี่นะ แต่คนมันไม่เข้าใจใจมันไม่เข้าใจใจมันยังไม่เกิดปัญญารู้แจ้งแทงตลอด นะ ก็เลยทิ้งทุกอย่างแต่ตอนใหม่ๆก็ให้ทิ้ง ทิ้งทุกข์ทรมานมากนะ ก็เพราะว่าใจมัน มันผูกพัน ยึดมั่นนะแม้แต่ตัวอยู่ไกลแต่ใจยังคิดถึง นะไม่ต้องเห็นก็ได้แต่ใจมันยังคิดถึงก็เรียกใจมันไม่วาง นะอยู่ อีกคนอยู่กรุงเทพอีกคนหนึ่งมาบวชอยู่ที่ลำพูน คิดถึงคนกรุงเทพนะใจไม่ปล่อยวาง นะกว่าจะเข้าใจมันได้เห็นไหม ถ้าปล่อยวางได้ก็เป็นสุข ที่แท้ ถ้าเราตายไปเนาะ เราก็ต้องไปอย่างนี้เนี่ย จากกันแล้ว แต่ตอนเป็นคนล่ะ ตอนเป็นคนก็ไม่ทำอะไรให้มันดีให้มันเสร็จให้มันเรียบร้อย ก็เลยค้างคา อาจจะ ต้องมาชดใช้กันอีกคนไม่แน่นะ ถ้าไม่ปล่อยไม่วางนะต้องมา ชาติหน้า เจ้ากรรมนายเวรมันนึกไว้แล้วอันนั้นมันทิ้งเรามันทิ้งทุกอย่าง ทิ้งขว้างนะ ตอนที่ไปหาเราเนี่ยพูดดีพูดหวานสุดท้ายก็เอาเรามาทิ้งมาขว้างแล้วมันก็ไปบวชเสียอย่างนี้ เห็นไหม เจ้ากรรมนายเวร นะ ถ้าเขาปล่อยได้ก็ดีนะแต่ถ้าคนเขาปล่อยเข้าใจธรรมะ ก็ดีแต่ถ้าเกิดอีกคนหนึ่งไม่เข้าใจล่ะ มันมีปมอยู่ในนะ บางทีแกล้งว่ามีความสุขแล้วแต่ที่จริง เออไปก็สบายอะไร แต่ถ้าเราปล่อยใจถ้าเราปล่อยคนเดียวได้เราก็ไปได้เหมือนกันนะเจ้ากรรมนายเวรเราก็ลืมไปหมดแล้ว อดีตก็ลืม แต่จำเวลาจะจำก็จำเวลาจะลืมก็ลืมได้นะ อ่า นั่นมันเป็นเรื่องซับซ้อนนะ สลับไปก็สลับมา คนคนเดียว กายกับใจอาจจะต่างกัน นะ เห็นไหม ก็เลยเคยพูดไว้ว่าคนเรามีสองด้าน เขาเห็นเราทำ แต่ใจเราปล่อยวางได้นะเขาเห็นเรา กังวลอะไรทุกข์หรือต้องทำงานแต่ใจก็ปล่อยวาง ทำงานเพื่อกายทำงานเพื่อหน้าที่ทำได้หลายอย่างแต่ละหนึ่งคน ทำหน้าที่อะไรก็ทำไปนะ นั่นเราพูดถึง กลับมาเรื่อง ของใจ นะ เห็นไหม ถ้าใจเราเข้าใจแล้วนะ การนั่งเจริญสมาธินี่สร้างกำลัง ถ้ากำลังไม่พอเดี๋ยวมันก็มีเรื่องเข้ามานะ มันมีหลายเรื่องหลายราวบางคนที่ไม่เข้าใจ นะ เห็นไหมเขาบอก บางคนเขาก็มองแค่ทางโลก นะ มันเรา บอกว่าปล่อยวางนี่นะ แต่ทำไมยังทำงานนะ บวช ละ นะเห็นโทษ ของ การเกิดการ เวียนเกิดเวียนตายอย่างนี้นะ โทษของการ แก่โทษของการป่วยนะเกิดมาเป็นคันคานนี่ป่วย นะ เป็นธรรมดาพอเห็นโทษอย่างนี้แล้วก็นะหาเป็นอมตะ จิตเป็นอมตะ เข้าใจมันมันก็จะหลุด มันหลุดด้วยความเห็น เห็นโทษนะเห็นความ เป็นทุกขังอนิจจังอนัตตา เห็นอนัตตาเห็นกายนี้มันไม่ใช่เรานะไม่ใช่เห็นว่าสิ่งที่เราไปนะเป็นอนัตตาสิ่งที่เรา หลุดออกจากอนัตตานี่คือความจริง ที่เขาเรียกอนิพพานนะเป็นความจริงเป็นของแท้แต่อนัตตานี่คือร่างกาย แล้วก็ความสุขความทุกข์ เวทนาทั้งทั้งหลายนี่เป็นทุกขังอนิจจังอนัตตามันไม่เที่ยงมันไม่ใช่เราแต่สิ่งที่เป็นเรามันมีอยู่จริง คือเราได้หลุดพ้นจาก กายที่สังขารนี้ เป็นอนัตตา ไม่ใช่เรา นะ ไม่มี ไม่มีที่จะไป ยึดมั่นถือมั่นกับมันนะแต่ตัวจริงของเราเป็นแท้น่ะมีอยู่นะตัวแท้ของเรามีอยู่ที่ก็เรียกอนิพพานนะพูดถึง ผู้หลุดพ้นแล้ว เห็นกายเป็นอนัตตานะ ไออุปทานขันธ์ทั้งห้านะไม่ใช่ มันเป็นเรื่องอนัตตา ยึดไม่ได้นะ ความทุกข์ก็เป็นอนัตตา ความสุขก็เป็นอนัตตา สิ่งที่เป็นจริงก็คือ เราได้เห็นมัน ตัวเราจริงๆนะ กำลังของ สติ แต่จะได้กำลังของสติเราก็ต้องฝึกฝนมัน นั่นคือสติสัมปชัญญะทั่วพร้อมนะเราไม่ใช่หายเรามีตัวมีตน เราเป็นผู้รู้อนัตตาผู้เห็น ว่าทุกอย่างเนี่ย มันเป็นอย่างนี้แหละ เกิดมาแล้วนะเป็น เราไม่เคยหายไปไหน แต่ก็ ใครเราจะเห็นเราใช่ไหมนอกจากเราจะเห็น เราก่อน ถ้าเราไม่เห็นเรา เราก็ไม่เห็นเขา นะ เราก็นั่ง เจริญสติเยอะๆนะพุทธานุสติในเราสวดมนต์ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ามีอยู่จริง ไม่ได้หายไปไหน พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็มีอยู่จริง ในตำรา ถ้าเราปฏิบัติจริง เราก็จะ เดินสืบทอดอายุศาสนา บางคนก็ปฏิบัติไม่ได้ นะกิเลสก็มาเสียก่อนนะ พอมีเงินก็หลงกับเงิน นะมันลืมตัวนะ แต่ถ้าใคร มีสติเตือนห้ามล้ำเส้นนะ สติมันจะมาเตือนว่า ถ้าเราหลงกับเงินมาก มันจะล้ำเส้น พวกตัณหาความพอใจมันจะเข้ามา สติเราก็จะหายไป แต่ถ้าเรามีสติมีกำลังสติก็คือ คือธรรมะนั่นเองนะนึกได้มันจะเตือนเรา เฮ้ยนี่เราปิดธรรมะแล้ว ใจเรา เริ่ม พอใจ เริ่มชอบ เริ่มมีความสุขกับสิ่งของนะ แต่ถ้าเราไม่มีสติมันก็ไปเรื่อยมันก็เกาะกินมันก็กลับมากิเลสก็มาเพิ่มพูนให้เราอีก เนี่ยเส้นของมันอยู่ตรงนั้น นะถ้าใครรู้จักเส้นว่าเราล้ำเส้นไปแล้วนะ ถ้าเรารู้เส้นของมัน ให้เราเริ่ม มีมากแล้วเริ่มรู้สึกว่ามันชอบ นะมันไม่รู้จักสละและมันอยากมีชื่อ อยากได้เสียงอยากได้นามอยากได้ ยศถาบรรดาศักดิ์ มันล้ำเส้นของ ธรรมะ นะเส้นมันอยู่ตรงมันเป็นเรื่องของละเอียดแล้ว เพราะว่าความละเอียดก็คือสติมันมาทัน ถ้าสติไม่ทันก็ ไปได้ถึงไหนก็ไม่รู้ นะไปรู้อีกทีหนึ่งเสียหายนะ ก็เหมือน ถ้าเราเรียนเราอ่านเราจะนึกได้นะ ห้ามเผลอ นะแต่ถ้าไม่ได้เรียนไม่ได้อ่าน เราก็ไม่มีสติหรอก นอกจากสติเราคิดเอาเองนะ แต่สตินี้หมายถึงธรรมะคำสอนที่พระพุทธเจ้าสอนไว้แล้ว เขียนบันทึกเป็นตำราแล้วเราก็อ่าน นั่นสืบมาตั้งแต่ พระพุทธเจ้ายังเป็น ยัง มีชีวิตอยู่นะ เขาก็เขียนตำรา มาให้เรา ต่อมาจนถึง สองพันห้าร้อย กว่า หกร้อย สองพันห้าร้อย หก ห้าร้อยหกสิบแปด นะถ้านับก็ประมาณ สองพันหกร้อย เจ็ดร้อย เราไม่ได้เปลี่ยนเราไม่ได้นึกเอาเองนะ ถ้าเราไม่ได้นึกเอาเองเราก็ตามแบบนี้ตามหลักธรรม ตำรา มันก็จะมีศาสนาพระพุทธเจ้า อย่างมั่นคง ไม่มีความเปลี่ยน นะ มันก็จะอยู่ทั้งร้อยเต็มร้อยนะผู้ที่ปฏิบัติตามหลักธรรมก็จะเต็มร้อยถ้าปฏิบัติจริง แต่ถ้าใครเข้ามาเปลี่ยนไปทีละเล็กละน้อย รุ่นต่อไปลูกศิษย์ของคนที่สอนเขาก็จะเปลี่ยนไปนะ เพราะว่าอาจารย์ตั้งใหม่เขียนใหม่นะบัญญัติใหม่พูดใหม่ ศาสนาก็จะค่อย เสื่อมไปเสื่อมไปนะ หมายถึงความเชื่อความศรัทธาก็จะหายไปนะเห็นไหม เพราะว่าเงินมันเข้ามาเยอะ นะพอเข้ามาแล้วเราไม่มีเส้นที่จะคุ้มครองนะไม่มีหลักธรรมวินัยที่เคยอ่านจำไม่ได้ นะเราก็จะใช้เรานี่แหละเป็นเครื่องตัดสินใจใจของเราเองเป็นเครื่องตัดสิน มันก็เลย เป็นเหมือนสภาพที่ก็บอกบางคนนะแต่ว่าบางคนเขาก็ปฏิบัติตรงปฏิบัติดี อ้าว การเจริญสติ ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะได้กรวดน้ำแผ่เมตตานะสำหรับวันนี้พอเป็นข้อคิดแนวทาง แผ่เมตตาให้คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์คุณพระรัตนตรัยเทพเทวดาทั้งหลายพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬ โพธิสัตว์ทั้งหลายนาคีนาคายักษ์ศรียักษา ตลอดจนถึงพระกษัตริย์ทุกพระองค์ทหารกล้าปกปักรักษาประเทศชาติ ลูกหลานนะ เพื่อนมิตรกัลยาณมิตรทั้งหลายผู้ อุปถัมภ์ในส่วนธรรมพุทธนะโมพุทธายะนะ ขอให้ได้รับบุญอานิสงส์กันทุกผู้ทุกท่านนะสรรพสัตว์ทั้งหลายนะ ตามภพภูมิต่างๆตั้งจิตตั้งใจ แล้วก็ไป ฝึกพิจารณาในธรรมแล้วเราก็จะได้ว่าเป็นคาถาบาลีนะ